คราวนี้ผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าการ test speed ให้ได้หนึ่งกิกะบิตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง test จากโน้ตบุ๊กตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผม test เว็บที่สองนะฮะ นี่ครับ speed download เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย เมกแล้วนะฮะ ก็ถือว่าทำได้เต็ม speed ของหนึ่งกิกะบิตแล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่าแต่ละเว็บอะครับ คือมันได้ผล test ที่ต่างกันนะ แต่อย่างผมอะเนี่ยใช้ เน็ต ทู อะแล้วก็เว็บทดสอบที่เป็นเว็บทูเนี่ยมันวิ่งเต็มเลย เพราะฉะนั้นผมจะใช้ เน็ต ทู เนี่ยทดสอบเป็นหลักนะครับ ต่อมานะครับผมจะทดสอบสาย LAN โดยการใช้ ยู เอส บี นะครับที่มีพอร์ตเนี่ยฮะพอร์ตสาย LAN เนี่ยลอง test speed ดูนะครับ อันนี้ต่อ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เท่าคอมนะครับ คลิกทดสอบที่เว็บทูเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเน็ตหนึ่งกิกผมเนี่ยพอใช้ ยู เอส บี พอร์ตที่เป็นพอร์ต LAN ต่อ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เนี่ยมันวิ่งได้แค่ สองร้อยแปดสิบ เมกเองนะฮะ ซึ่งตัวเนี่ยมันต่อที่ความเร็วเนี่ยหนึ่งกิกนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ฮะ มันวิ่งอยู่ที่หนึ่งกิกเนี่ย แต่พอ test speed เนี่ยมันได้แค่เนี่ยสองร้อยกว่าๆฮะ ไม่ถึงสามร้อยด้วย ต่อมานะครับ ผมย้ายสาย LAN เนี่ยเสียบเข้าด้านหลังคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือใช้ Lan onboard นั่นเองนะครับ อันนี้ Lan onboard ผมขึ้นหนึ่งกิกะบิตนะครับ ผมจะทดสอบให้ดู นี่ฮะ จะเห็นได้ว่ามันวิ่งที่ แปดร้อย เองนะครับ ซึ่งทุกอย่างที่ผม test มาเนี่ย ต่อจากสาย LAN หมดเลย ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้ speed มันวิ่งเต็มหนึ่งกิกะบิตอ่ะ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากเลยฮะ ตัว chipset ตรงพอร์ต LAN อ่ะก็มีผลนะครับ